สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนเกิดวันอังคารด้วยนะคะ เราจะมาดูกันว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมนะคะ ก็มีความสุขนะคะทุกคนในทุกๆวัน สมปรารถนาในทุกสิ่ง คิดอะไรก็สมหวังนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอ แม้ว่าคุณจะเจอเรื่องที่เหนื่อยล้าหรือว่ายากลำบาก คุณผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เด็กถือถ้วย ราชาถือถ้วยค่ะ ตารู้สึกว่าพลังงานของคุณได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างแล้วอะค่ะ มีไฟมากๆ เหมือนกับอาจจะเพิ่งมาเรียนรู้ในสายจิตวิญญาณก็ได้ แล้วก็พอเรียนรู้ก็มีความมั่นคงมากๆเลย แบบก้าวกระโดด เช่น อาจจะมีสัญชาตญาณที่อย่างรู้อยู่แล้วอะค่ะ แค่คุณไปเปิดหรือว่าปลดล็อกบางเรื่องน่ะ ทำให้คุณตื่นรู้แบบสุดๆ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีไฟในการทำบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นถ้าสำหรับบางคนได้เริ่มต้นงานที่ใหม่ก็ได้ หรือคุณมีการทำอาชีพเสริมก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นอาชีพที่คุณรักก็ยังเริ่มต้นอยู่ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้มันเข้าทางของคุณมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะ นี่คือพลังงานโดยรวมของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขเหมือนกับเด็กๆ แล้วก็มีจิตที่ตื่นรู้ได้มากๆเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า คนเกิดวันอังคาร เดือนมกราคม จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณคะ ตาจะเปิดทีเดียวนะคะทุกคน แปดใบค่ะ ชึบ หนึ่งถ้วย The Hangman เก้าถ้วย Judgment เปิดเผยไม่ได้นะคะ อัศวินถือไม้เท้า The Wheel of Fortune Temperance และเด็กถือถ้วยคือพลังงานของคุณนะคะ ตาจะเปิด ทีละใบนะ เอาไว้ตรงนี้ ถ้วย The Hangman นะคะ เก้าถ้วยกับ Judgment ตาต้องปิด Judgment ไม่ได้ค่ะ ต้องเอาแบบนี่เลยอลังการงานสร้างไปเลยนี่ เบื้องบน คนเกิดวันอังคารคะ ในเดือนมกราคม คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะมีการปรับเปลี่ยนตัวตนเป็นแบบใหม่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ความสุขในการดำเนินเดินทางในเดือนมกราคม นะคะ มันถึงวันที่คุณจะต้องไป คุณอาจจะหมดวาระกับบางที่ อาจจะเป็นงานที่เก่า การออกจากงานไปทำธุรกิจ หรือการที่ ไม่ได้โชว์แสงหรือศักยภาพของตัวเองในงานที่เดิมมากนัก อาจจะโดนกดขี่ หรือว่าทำกับคุณไม่ดี ทำเหมือนคุณไม่มีความรู้ อะไรแบบนี้ก็ได้อะค่ะ มันเลยทำให้คุณน่ะอยากจะออกผจญภัย อยากที่จะ ได้ไป ในที่ที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วถ้าใครที่ปรารถนาที่จะเปลี่ยนที่ทำงานน่ะ คุณได้เริ่มต้นงานที่ใหม่แน่นอน อยากจะโยกย้ายตัวเองไปที่ไหน คุณก็จะได้ไปเช่นกันนะคะ และอย่างที่น้องตาบอกก็คือว่ากงล้อแห่งโชคชะตาของคุณหมุนแล้ว นะคะ ไพ่ Major Arcana คุณเยอะนะคะ The Hangman Judgment The Wheel of Fortune และ Temperance นะคะ สี่ในแปดนะ อืม คุณจะถูกพิพากษา คุณทำดีมาตลอด คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ดีพอขนาดนั้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ความคิดของคุณนะคะ เหมือนกับเวลาที่ คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ฉันยังไม่ดีขนาดนั้น เพราะฉันยังนั่งสมาธิไม่ได้ทุกวัน อะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆอ่ะ การที่เรานั่งสมาธิอะค่ะ มันก็คือคีย์หลักถูกไหมคะ แต่ สิ่งที่มันจะยากมากกว่านั้นน่ะ คือเราต้องทำทุกวันให้ มีพลังงานที่อยู่สูงๆอะค่ะ ก็คือส่งความรักความเมตตา การให้อภัย การอโหสิกรรมถูกไหมคะ เราก็กลายเป็นว่า คุณจะเป็นคนที่ ตื่นรู้อะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีความสุขมากขึ้นมากๆในเดือนมกราคม อย่างที่น้องตาบอกว่าคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทำงานที่ใหม่ หรือว่าไปทำธุรกิจเลย ไปเรียนรู้ธุรกิจเปิดร้าน ไปเรียนทำเค้ก ไปเรียนทำอาหารก็ได้เช่นกันนะคะ ชีวิตของคุณจะดีมากขึ้น กงล้อของคุณจะหมุนเข้าทางคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ คุณจะสร้างสมดุลให้กับตัวเองมากๆ ใครที่มาทำให้คุณหัวร้อนอะฝันไปเถอะ ว่าคุณจะตีปีกใส่เขา คุณจะไม่ตีปีกใส่เขาแล้วนะคะทุกคน คุณจะนิ่งขึ้นมากๆ แล้วก็เรียนรู้ เป็นนักจิตวิญญาณตัวยง เป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณ มีเซนส์ สำหรับบางคนน่ะมีเซนส์อยู่แล้ว มีเซนส์ว่า อืม เรื่องนี้ฉันจะได้แล้วนะ การที่เราใช้กฎแรงดึงดูด หรือว่าสิ่งที่เราปรารถนาต่างๆอะค่ะ มันคือกฎแห่งการสะท้อนถูกไหมคะ ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ย คุณ วางใจโดยที่คุณไม่ได้ไปดูวัน ไม่ได้ไปดูเวลาหรือว่ารอคอยมันอยู่อะค่ะ แต่คุณทำทุกวันให้คุณโฟลว์มากขึ้น มีพลังงานที่เสถียรอยู่สูงๆมากเท่าไหร่อะ เรื่องเนี้ยท้ายที่สุดมันจะเกิดขึ้นกับคุณอยู่แล้วอะค่ะ เพราะมันเกิดไปแล้วในโลกของจิตวิญญาณ รอมันออกมาปิ๊งแวบในโลกมายา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่สุขี กระทบความรู้สึกติดงอมแงมพูดไม่ออก บอกไม่ถูก เป็นที่รู้จักและบริวารช่วยเหลือค่ะ กดกระดิ่งสำหรับไพ่ทาโร่และ ไพ่ออราเคิลด้วยนะคะ อืม ตารู้สึกว่าคุณจะปล่อยวาง อะไรที่มันเคยกระทบความรู้สึกคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเป็นลบหรือว่าร้องไห้อะค่ะ คุณจะวางมันลงได้ คุณจะให้มันเบาสบาย รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น นะคะ ผู้คุมวิญญาณน่ะไม่สามารถเอาจิตใจของคุณให้มันลงมาหมองเศร้าได้เท่าเดิมอีกแล้วอะค่ะ ทุกวันของคุณจะเป็นเวอร์ที่ดีที่สุดในทุกวัน แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ เนี่ย อะไรๆที่มันจะมากระทบความรู้สึกคุณน่ะ คุณจะวางมันได้อย่างแน่นอนนะคะ ติดงอมแงม ตารู้สึกว่าคุณจะเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณแบบติดงอมแงม ให้ระวังการใช้สายตาเยอะ อาการปวดหัว อาการที่สมองรับความรู้มากเกินไปนะคะ ก็จะต้องสร้าง balance ให้กับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ไม่มีใครจับมือให้คุณเล่นมือถือถูกไหม อืม เนี่ย อันนี้คือเป็นพลังงานดำมืดที่เป็นมือนะคะ จับให้คุณเล่นมือถือ แต่คุณเนี่ยจะวางลงได้ เช่นอาจจะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นวันละ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครจะไม่นั่งสมาธิไม่เป็นไรค่ะ คุณแค่จะต้องทำให้คุณรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะในทุกๆวันให้มันโฟลว์มากขึ้นนะคะ อืม พูดไม่ออกเลย ตารู้สึกว่ายิ่งเราพูดน้อยเท่าไหร่แล้วเราฟังให้เยอะมากขึ้นเท่าไหร่อะค่ะ เนี่ยแหละ ใครที่มาโอ้อวด มาพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นนะคะ ส่วนใหญ่อะ คนที่ เช่นคนที่เขาพูดจากับคุณไม่ดีอะ คือเขากลัว แบบว่ามาถึงก็ใส่อารมณ์ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนพวกนั้นน่ะ เขามีความกลัวที่อยู่ในใจ อืม ก็เลยเป็นคนที่เสียงดังใส่คนอื่น หรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีใส่อารมณ์ใส่คนอื่นอะไรแบบเนี้ย ก็คือมัน มันไม่ได้เท่ค่ะทุกคน <laughs> เขาเรียกว่ามันถ่อยแต่มันไม่เท่ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อืม คนเหล่านั้นน่ะ ทำอะไรคุณไม่ได้ คุณจะนิ่งแล้วก็ไม่พูดดีกว่า ฉันจะไปพูดกับคนที่มีพลังงานเดียวกับฉัน คนที่เข้าใจฉัน ซึ่งมันน้อยมากๆ รอบข้างของเราอะค่ะ พอเราตื่นแล้วอะ คนที่เป็นสายเดียวกับเราอะ ถามว่ารอบข้างอะมักจะไม่ค่อยมี ไม่มีใครเข้าใจคุณ คุณจึงต้องมาเจอตาค่ะ อืม ตาเข้าใจคุณนะคะ อืม เนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพูดกับทุกๆคน พูดกับคนที่เราอยากจะพูด พูดกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาเข้าใจเขาคลิก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรน่ะ คุณจะเป็นที่รู้จัก คุณจะโดดเด่น หรือว่าคุณทำในเรื่องของสื่ออะไรอะค่ะ การขายของก็ได้นะ หรือถ้าอยู่ในบริษัทก็เลื่อนขั้นแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่เก่งอะค่ะ เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ และ คุณมีบริวารที่ดี พร้อมช่วยเหลือคุณเสมอ เนี่ย เสือที่ เงี่ยวเงี่ยวใส่พลังงานสีดำนะคะ ใส่พลังงานที่ไม่ดี คุณมีคนที่ปกป้องอยู่เสมอเลย อาจจะอยู่ใกล้ๆคุณ คุณไม่รู้ตัวหรอกค่ะ ถ้าคุณคุยกับตัวเองได้เยอะๆนะ คุณจะรู้ตัว แล้วก็อาจจะอย่างรู้ได้ด้วยนะคะ อืม และ Building Block ค่ะ หยางเบรด ว้าว เนี่ย สิ่งที่คุณสร้างมา มันกำลังจะแน่น กำลังจะเป็นบ้านแล้วค่ะทุกคน หนักแน่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง พุ่งไปข้างหน้า ตอนนี้ลงมือทำอะไรได้ก่อน ลงมือทำได้เลย มันถึงวาระของคุณ มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าพรอะไรที่คุณขอใบเนี้ย คือพรที่คุณขอจะกลายเป็นจริง ขนลุก คุณขอ คุณเชื่อ คุณรับ แต่คุณไม่รอ คุณวางใจ คือคุณไม่รีบ ยิ่งคุณไม่รีบ คุณปล่อยวางอะค่ะ เรื่องเหล่านั้นน่ะ มันก็จะออกมายังโลกภายนอกได้เร็วมากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรักษาพลังงานไม่ได้เป็นเหมือนเดิมน่ะ มันจะจูนกันไม่ติด ก็รอต่อไปอีก ก็สร้างระยะเวลาต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอย่างที่น้องตาพูดเสมอ เย็นพอรอเป็น เย็นให้พอรอให้เป็นนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ลงมือทำอะไรได้ที่จะสร้างรายได้มาอุดรอยรั่วทางด้านการเงิน คุณทำได้เลย ฟ้าเปิดแล้วนะคะ แล้ว ไพ่อยากจะแนะนำคุณว่าอะไรคะ ตาขอสามใบนะคะ โอ้ หล่นมาแล้วหนึ่งใบค่ะ แอบดูก่อน Justice ค่ะ หัวโปนะคะ ราชินีถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ใต้สำรับถือไฮโรแฟนต์นะคะ อืม อย่างที่น้องตาบอกนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนในเส้นทางของคุณมากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่มีบริวารช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรก็จะไปได้ไว ใครอยากจะไปต่างประเทศไปเรียนรู้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนตัวเองในบางอย่างน่ะ ให้คุณมุ่งหน้าไปเลย ควบม้าของคุณไปได้เลยนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากออกมาบอกว่าปกป้องดูแลไกด์ไลน์คุณอยู่นะคะ ว่าให้คุณไปทางไหน ลองจับสัญญาณให้ได้ ลองนิ่ง เวลาที่คุณขออะ ทุกการขอ คุณจะได้รับการตอบรับจากจักรวาลเสมอ แต่อยู่ที่ว่าคุณเห็นมันหรือเปล่า ต่อไปนี้คุณจะเห็นไกด์ไลน์ เห็นพลังงาน เห็นออร่าอะไรต่างๆมากขึ้น ใช้สัญชาตญาณค่ะทุกคน นำพาให้คุณไปทางไหนก็ไปทางนั้น เชื่อ มั่นมากๆ ถึงแม้คุณอาจจะรู้สึกว่า เชื่อมันทำได้ยากมากเลยค่ะคุณตา เพราะว่ามันยังไม่ได้รับ เนี่ยแหละค่ะ มันถึงเป็นสิ่งที่คนอื่นๆน่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ บางคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดสำเร็จตอนแรกๆอ่ะ พอไปตอนกลางๆก็จะเริ่มล้มเหลว อืม เพราะพลังงาน drop ลง เพราะคิดไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไอตัวที่ว่าอีโก้อัตตา มันก็มีในทุกๆคนนะคะทุกคน คือ อย่างเช่นนะคะ มีคนทำเงินหล่น แล้วคนที่ผ่านมา ก็เห็นเงินหล่นเนี่ยแหละ พยายามเรียกคนที่เดินไปแล้วว่าเงินหล่นแต่เขาไม่ได้ยินนะคะ สมองแวบหนึ่งของคนที่จะไปเก็บเงินน่ะ เขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เก็บไปเลย ไม่ต้องเอาไปคืนหรอก ไปคืนทำไมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีสมองด้านดีกับด้านไม่ดีถูกไหมคะ สมองด้านดีก็คือเอาไปคืนเถอะ สุดท้ายอ่ะ ไอตัวที่เราคิดลบอ่ะ บางทีเราไม่รู้ตัว มันคือ safe zone นะคะ มันคิดลบไปก่อนเลยอ่ะ นะคะ แต่จริงๆแล้วสุดท้ายก็เอาเงินไปคืนเขา แต่ก็มารู้สึกกับตัวเองว่า เออ การความคิดลบเนี่ยมัน ถ้าเราปล่อยให้มันไหลไปอ่ะ มันแย่เลยนะ หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คนนั้นก็จะบอกว่า เออ แต่ไม่เป็นไรนะ เราเอาเงินไปคืนละ แล้วก็เธออย่ามาสั่งฉันแบบนั้นอีกนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือไม่ต้องเอาไปคืนหรอก เอาไปเลย ยี่สิบ บาทเอง อะไรประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่ตายกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่า อัตตาอีโก้หรือว่าความโลภอะไรแบบนี้ มันก็มีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วอะค่ะ แต่ถ้าคุณรู้เนื้อรู้ตัว คุณก็ จะเก่งและไปได้ไว ไปได้ไวก็คือว่าสำเร็จได้ไว เติบโตได้ไว เรียนรู้ใน YouTube เรียนรู้ในหนังสือ ก็จะตื่นรู้ได้ไว นะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไกด์ไลน์อยู่แล้ว จักรวาลนำพาคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพรของคุณจะกลายเป็นจริง จงมารับถึงวันพิพากษาของตัวคุณแล้ว การที่จะตื่นรู้ขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่มันจะมากระทบความรู้สึกของคุณ คุณก็จะไม่รู้สึกเหมือนเดิมหรือว่าเท่าเดิมอีกแล้วนะคะ จะมีความสุขได้มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ โอกาสดีๆก็จะเข้ามาหาคุณมากขึ้น เพราะคุณมี building block จิตใจที่แข็งแกร่งหนักแน่นแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ